ทันทีที่ BYD Rever Thailand ประกาศราคาจำหน่าย BYD Dolphin รถ EV ระดับ B-Segment ที่มีพื้นที่ห้องโดยสารใหญ่โตกว่า B-Segment น้ำมันทั่วไปพอสมควร อารมณ์น่าจะประมาณ Nissan Tiida สมัยก่อน มาในราคาที่ 799,000 บาท ก็มี 2 เสียงแตกออกมา ก็คือเสียงแรกนี้เขาบอกว่าราคายังไม่เหมาะสม ถ้าเทียบกับราคาจำหน่ายที่รู้สึกว่าสเปคที่ให้มานั้นไม่คุ้มค่า กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คืออาจจะมองว่าตรงกับความคาดหวัง เพราะกลุ่มเป้าหมายของพวกเขาก็คือซื้อใช้เป็นคันที่2ถึง4ของบ้านเป็นหลัก เท่าที่ทางเราเคยสอบถามซาวเสียงลูกค้าที่เคยจับรถคันจริงนั้น เขาบอกว่า Dolphin เนี่ยควรจะจำหน่ายในราคา 700,000 บาทเท่านั้น ไม่ควรแตะเลข 8 หรือเลข 9 ซึ่งเราก็ต้องดูผลลัพธ์อีกทีว่ากลุ่มลูกค้าจริงจะซื้อคันนี้มากน้อยแค่ไหนกัน แต่ว่ายังมีอีกคันหนึ่งนะครับที่เราต้องจับตามอง เพราะคันนี้มีสิทธิ์ที่ทำตลาดในไทย และถ้าขายในไทยมีสิทธิ์ที่จะขายดี อาจจะขายดีมากกว่า Dolphin ก็ได้ครับ และนี่ก็คือ byd seagull นกนางนวล เป็นรถในตระกูล Ocean Series โดยใช้ e-Platform 3.0 ในการพัฒนาเป็นหลัก น่าจะเป็นรถยนต์แห่งความหวังของบริษัทในประเทศจีน เพราะพวกเขาเผยภาพข้อมูลและราคาคร่าวๆกันบ้างแล้ว เชื่อว่ารถคันนี้น่าจะทำยอดขายได้ดี byd seagull จัดเป็นรถประเภท A segment ในยุคนี้หากใครนึกภาพไม่ออกให้นึกถึง Honda Brio สมัยก่อน ที่จะเป็นรถทรง 5 ประตู แต่ว่าเล็กกว่า 5 ประตู 1.5 ลิตรในสมัยก่อน ถึงแม้ว่ามิติภายนอกของ Seagull จะเทียบเท่ากับ Yaris ที่เคยจำหน่ายในไทยปี 2006 หรือกระทั่ง Nissan March ในปี 2010 ด้วยความยาวตัวเลข 3,780 มิลลิเมตร กว้าง 1,715 มิลลิเมตร สูง 1,540 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,500 มิลลิเมตร แต่ปรากฏว่าเนื้อที่ภายในห้องโดยสารตอนหลังของจริงกลับนั่งได้เพียง 4 ที่นั่งเท่านั้น ซึ่งถ้าเทียบกับ Yaris สมัยปี 2006 ที่ขายในไทยนั้น จะพบว่าเบาะนั่งหลังของ Yaris นั่งได้ 5 คนได้มากกว่าด้วยซ้ำนะครับ แต่ข้อดีของ byd seagull ก็คือ ตัวเบาะนั้นก็ดูค่อนข้างใหญ่โต และมีพื้นที่วาง legroom ไม่น้อยเลยเมื่อดูจากภาพ ทิศทางการออกแบบภายนอกนับว่าน่าสนใจ เพราะมันมาแนวฉีกจากรถเล็ก A segment ที่ขายกันทั่วโลก มันมาในสไตล์ futuristic ล้ำสมัยดู robot เน้นดีไซน์องค์ประกอบอื่นให้ดูล้ำสมัย ภายใต้ต้นทุนการผลิตที่ต้องไม่แพง เพราะว่านี่คือ A segment ต้องทำราคาให้ต่ำ ตัวอย่างเช่น การออกแบบด้านหน้าที่ดูล้ำสมัย ด้วยดีไซน์ไฟหน้าที่มีขนาดเล็กลง ชายกันกระแทกประตูที่ดูแปลกตา เพิ่มขอบซุ้มล้อสีดำ การออกแบบไฟท้าย พร้อมทั้งวางตำแหน่งไฟที่สูงดูแปลกตา มือเปิดประตูภายนอกแบบงัดเหมือนรถสมัยเก่า แต่เพิ่มการดีไซน์ให้สวยงามขึ้น และการออกแบบฝากระโปรงบานท้ายที่ดูเรียบ แต่ก็ดูแปลกตาในตัวได้ด้วย สังเกตให้ดีว่าโครงสร้างตัวถังจะมีการออกแบบเป็นทรง monoform ที่ดูคล้ายกับรถจิ๋วในยุค 2000 ก็คือเน้นดีไซน์ด้านหน้าที่ทิ่มลงพื้น มีการปรับแต่งสัดส่วนตัวรถที่ดูสปอร์ตแบบทรงกล่อง และเส้นสายด้านข้างดูให้ดีนะครับ ก็คือพยายามฉีกแนวจากรถเล็กทั่วไป แต่ต้องไม่เป็นเส้นสายที่ดูซับซ้อน เพราะยิ่งเส้นสายตัวถังที่ดูซับซ้อนมากเท่าไหร่ ต้นทุนการผลิตจะสูงขึ้นมากเท่านั้น พร้อมกันนี้ยังมีการออกแบบแนวหลังคา floating roof ที่มีการออกแบบกรอบกระจกห้องโดยสารตอนหลังดูแปลกตาด้วย ก็ยิ่งพลอยทำให้ดีไซน์ภาพรวมดูล้ำสมัย โดยไม่จำเป็นต้องแบกภาระต้นทุนการผลิตที่ต้องสูงตามไปด้วย ภายในห้องโดยสารได้รับแรงบันดาลใจมาจาก byd Dolphin แต่มีการประยุกต์ให้ดูเรียบง่าย อบอุ่น น่ารัก แต่ก็ดูพรีเมียมในตัวเมื่อเทียบกับขนาดตัวถังที่เล็กมาก ไม่ว่าจะเป็นการใช้วัสดุ soft touch ในหลายจุด การใช้โทนสีที่ดูเอาใจผู้หญิงเป็นหลัก การออกแบบช่องแอร์ทรงเหลี่ยมที่ทำให้ลูกค้าหลายกลุ่มหลายวัย คุ้นเคยได้มากกว่าช่องแอร์แบบทรงอื่น และการออกแบบคอนโซลกลางที่ดูอลังการ ดูเต็ม รองรับการชาร์จสมาร์ทโฟนเครื่องใหญ่แบบไร้สายได้ด้วย ทำให้ภาพรวมของมันดูน่าใช้ และเป็นจุดขายสำคัญของรถคันนี้ ด้านขุมพลังนั้นคิดว่าคนไทยกลุ่มเป้าหมายน่าจะชื่นชอบ คือมาติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้า 73 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 130 นิวตันเมตร ถึงมันอาจจะไม่ได้แรงอะไรมากนัก แต่ถ้ามองว่านี่คือ EV ขนาดเล็ก กำลังขับเคลื่อนจากมอเตอร์นั้นลงล้อได้มากกว่ารถน้ำมัน ก็คือสูญเสียกำลังน้อยกว่ารถน้ำมัน แถมแรงบิดยังสูงกว่าอีโคคาร์สมัย 13 ปีที่แล้วอีกด้วย ขนาดอีโคคาร์สมัยก่อนยังขายดีเทน้ำเทท่าวิ่งเต็มถนนเมืองไทย แต่นี่เป็น EV คิดว่าลูกค้าน่าจะยอมรับกันได้แน่นอน แต่ด้วยความที่เป็นรถเล็กเน้นประสิทธิภาพสูงสุด ประกอบกับมีเนื้อที่พื้นที่จำกัด จึงทำให้มันรองรับระยะทางวิ่งสูงสุดได้แค่เพียง 305 กิโลเมตร และ 405 กิโลเมตร ตามลำดับ โดยมีราคาจำหน่ายในจีนประมาณ 399,000 บาท จบที่ 499,000 บาท เหตุผลส่วนหนึ่งที่ BYD สามารถทำราคา Seagull ได้ต่ำขนาดนี้ นอกเหนือจากสงครามกลยุทธ์ราคา EV ที่ต้องหันลงแล้ว การใช้แบตเตอรี่โซเดียมในรุ่นเริ่มต้น ระยะทางวิ่งสูงสุด 305 กิโลเมตร ก็สามารถควบคุมต้นทุนการผลิตได้ต่ำ ถึงจะมีข้อเสียด้านเวลาการชาร์จที่นาน และการปล่อยกระแสไฟฟ้าได้น้อยกว่าแบตแบบอื่นก็ตาม โอกาสที่ byd Seagull จะมาขายในเมืองไทยมีสูงมาก เนื่องจากตลาดของผู้ใช้ EV ในปัจจุบันของเมืองไทย เป็นตลาดรถยนต์สำรอง ที่เจ้าของเนี่ยจะมีรถยนต์คันที่ 2 คันที่ 3 คันที่ 4 ในบ้าน ก็คือจะมีคันนี้เผื่อสแปร์เอาไว้ โดยพวกเขาจะโฟกัสกันที่รูปแบบของตัวรถ ประสิทธิภาพโดยรวมกับราคาจำหน่ายที่ต้องไม่แพงจนเกินไป อาจไม่ได้แคร์ว่ารถคันนี้จะนั่งได้แค่ 4 คน ก็ขอให้แค่นั่งได้แบบสบายๆก็พอ และไม่ต้องอืดเกินไปก็น่าจะได้แล้วนะครับ เพราะรถสำรองก็คือรถสำรอง ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เนต้าวีประสบความสำเร็จในเมืองไทย แล้วคิดว่าถ้ามาในชื่อชั้น BYD คิดว่ามันน่าจะขายได้ดีไม่น้อยเลยนะครับ ก็เหลือแต่ว่าราคาจะทำราคาในช่วง 5-6 แสนบาทได้หรือเปล่า เพราะเป็นราคาที่หลายคนคาดหวังแน่นอนครับ